สวัสดีค่ะกลับมาอยู่กับเราเปิดไว้เป็นเพื่อน
สวัสดีครั บ แล้วก็วันนี้อยู่กับเราในช่วงเพื่อนเที่ยวเหมือนเดิมนะครับ
ครับ ค่ะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่สามแล้วเนาะสำหรับการอยู่ที่ Jaipur ของเรา ก็คือเราจะมีไปอีกประมาณ สองสาม ที่เลยใช่ไหม
ใช่
ไม่พูดดีกว่า
เออ จะมีทั้งแบบวัดลิง
ใช่
จะมีทั้ง Patrika Gate ที่แบบเป็นแลนด์มาร์คของเขาเลยเนาะ
เรากำลังจะไปอัลเบิร์ตฮอลล์นะคะตอนนี้ วันนี้เริ่มต้นด้วยการง่วงนอนและง่วงนอนแล้วง่วงนอน อยากนอนมากเลย รู้สึกว่าเที่ยวจนแบบขอนอนก่อนได้ไหม ฉันง่วง
ไม่
ฉันไม่อยากออกไปไหน
ที่จอดรถเต็มนะ เขาเลยจะพาไปที่อื่นก่อน
ใช่ เราจะไปอันนี้ก่อน
เป็นสวน
ใช่ใช่ชื่ออะไรรู้ลืมอะ
เออ
อยู่ในแผนเราเนี่ยแหละจำอะไรไม่ได้ละ
ขึ้นตรงนี้ปึ๊บ
เออคือตรงนี้
เดี๋ยวไว้ไปดูกัน
ครับ
มีเลด ด้วย
Pre post wedding shooting มันก็ต้องมีอะไรแล้วนะ โอ้พากลับวังซะหน่อย
ไม่มีใครเลย วังเป็นของเรา
คึกอยู่ตอนเช้า
แต่ที่นี่คือที่ไหน ยากละ ให้โอกาสใหม่ รอเทคสองฟึบ
ไซโซดิยา
เราอยู่กันที่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ที่ไซโซดิยาลานีนะคะ
การ์เด้นนะ
ใช่ ไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อถูกไหม เพราะว่าอ่านยากเหลือเกิน คือมันเหมือนแบบเข้ามาแล้วมันเป็นเหมือนกับสถานที่โบราณสักที่หนึ่งที่แบบข้างหน้าเขาจะเขียนป้ายเลยว่าแบบถ้ามาถ่ายทำ ที วี ซี นะ shooting film นะอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนเป็นสถานที่ปล่อยให้ให้เช่าด้วยสำหรับการถ่ายทำนะ คนกองถ่ายอย่างเราก็มาซะหน่อย จริงๆเหมือนคนไทยไม่ค่อยมีคนมา อยากชี้ให้เห็นมากเลยอันเนี้ย ดูดิ ความอินเดีย
ที่ปล่อยน้ำทิ้งไงป่ะ
ใช่ เป็นรูปวัวค่ะ เวอร์ไหมเวอร์มาก เวอร์ตลอด
ข้างในเข้าได้ไหม
เดี๋ยวลองไปดู
จะมีความแบบเหมือนเป็นห้องรับรอง น่าจะแบบนั่งจากข้างในตรงนั้น แล้วพอมองออกไปตรงกลางก็จะเห็นเป็นวิวสวน
เดาว่าน่าจะมีการซ่อมแซมแล้ว เพราะว่า
มันทาทับ
สีติดมือ
สีหรือฝุ่น
maybe ฝุ่น <laughs> อาจจะเป็นฝุ่นก็ได้ แต่ส่วนใหญ่อะเหมือนเท่าที่แบบไปหลายๆที่มาคือเขาจะบอกว่า คนอินเดียส่วนใหญ่อาจจะใช้สีแบบ ที่มาจากธรรมชาติใช่ก็คือจะไม่
ธรรมชาติ
ไม่ค่อยใช้สีที่เป็นสังเคราะห์เหมือนบ้านเราอะเนาะบ้านเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีน้ำมันสีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอันนี้เขาก็คือใช้สีแบบทำมาจากธรรมชาติ ซึ่งพอเวลาผ่านไปอะ สีมันก็จะมีความซีดลงตามแบบเวลาแล้วก็สภาพอากาศ นะคะ การเที่ยวแบบนั้น แต่เหมือนค่าถ่ายทำเมื่อกี้ที่เราเห็นอะเหมือนสำหรับ foreigner มันประมาณ
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นรูปีใช่ปะก็ตกประมาณสองหมื่นห้าถ่ายอะไรเนี่ย
อืม
เป็นแบบวิ่งเล่นเงี้ยหรอเป็นวัง
เลโดไลโดไลโดไลโด อะไรนะ
นะบอกว่าจริงๆแล้วอะที่เนี่ยเราไม่ต้องจ่ายค่าเข้า เขาก็ควรจะจ่ายตังค์ให้เราเพราะเรากำลังรีวิวให้เขาอยู่
แต่ของเราจะมีคนดูเหรอ
นะ เราเปิดไว้เป็นเพื่อนไงดูไม่ดูก็แล้วแต่ เปิดไว้ฟังเพลินๆแปรงฟงแปรงฟันล้างหน้าอะไร ก็คือถ้าสมมติใครมีเวลาอยากมานั่งชิลๆอะไรอย่างเงี้ย วิวดีๆก็ก็มาได้นะ แต่ถ้าสมมติว่าใครแบบมีเวลาน้อยอะไรเงี้ย จริงเขาว่ามันก็ข้ามไปได้เหมือนกัน
เออ ใช่
ใช่
ไป เดี๋ยวเราไปที่ที่สองกัน
ใช่ค่ะ ไปที่ไหนรอดูกัน ตื้อ
ถึงแล้ว Monkey Temple ค่าตั๋วคนละร้อยนะ แล้วก็ค่า Camera Charge อีกตัวละร้อยห้าสิบ แล้วก็เขาขอค่า donation ด้วย เพราะเขาบอกว่าอันเนี้ยมันไม่ได้ขึ้นตรงกับรัฐบาลนะ อันนี้เขาดูแลกันเอง ก็เลย donate เข้าไปนิดนึง อันนี้ชื่อภาษาอังกฤษว่า Monkey Temple
Monkey Temple
ส่วนชื่อภาษาอินเดียเดี๋ยวให้ปัญจรัตน์พูด หนึ่ง สอง สาม
มาดาบาดีสกุลกีระ
เดี๋ยวขึ้นไว้ เขาบอกว่าลิงที่นี่ไม่อันตรายนะ แต่
เรามาดูกันปัญจรัตน์เนี่ยที่หนึ่งเลยเรื่องลิงจะกัดกูทุกที่ค่ะ
แต่มาดูกัน ประสบการณ์เรื่องลิงนี่ไม่ดีสักรอบเลยนะ
โชคโชคโชน
แปะเหรียญไว้ที่รูปปั้น
แบบ
นี่
เนี่ยเขาเขียนพระพิฆเนศ แล้วให้เขาแต้มได้ไหม
ลองดู และแล้วมาปางก็ได้ไฟของนางกลับคืนมา
ชอบมากรู้สึกว่ามีและดี
แต่ไฟอันนี้ไม่ค่อยกลมนะ
ไม่ของเธอก็เป็นเป็นรูปหยดน้ำ
อ๋อ
From
Thailand
Thailand.
yes
Very nice. What is your name?
อีกไม่นี่
Raju. Nice to meet you. And you?
ลาชุน
มะปราง
Mapra. Raju, nice to meet you.
Yeah.
You know, I'm living here.
Nice to meet you.
I'm experience like here, all temple.
นำเที่ยวแน่เลย
If my working, just here, tourist coming here, and safety for monkey. You know?
Safety for monkey
อ๋อ
เขาบอกว่าลิงที่นี่ไม่อันตรายนะ
Sometimes monkey is not good. Many time aggressive, sometimes bite, so many rabies is a problem.
อ่าฮะ เอาไหมไม่เนาะ No thank you. No.
นะเนี่ยไปกับเขาไงกลัวลิง เป็นแบบไม่ออโต้
ออโตมือติก ทำไมขี้อ่ะจัง อ๋อวัว วัวเข้ามาได้ สวยดี
อืมเนี่ยเขาอยากมา ไหน
สี่ Temple สี่การโกเปาจี
Human Puja.
โอเค โอเค เนี่ย เจอคุณลุงใจดีทำพิธีให้ แต้มน้ำหอม แต้มจุดเพิ่ม นี่จุดจุดที่แต้มเพิ่ม ดูดี ผูกข้อมือด้วย ไหนโชว์ซิผูกอะไร ผูกเพิ่มมาเนี่ย เสร็จปุ๊บเรียกพันหนึ่ง ถามพาม
ก็เลยให้ไปแค่หนึ่งร้อย
ร้อยหนึ่ง ซ้ายหรือขวา
ขวา แต่เมื่อกี้คนลงมาทางซ้าย เขาเลยคิดว่าขึ้นขวา
ขยะเยอะมากนะ อืม และลิงก็เยอะมากเช่นกัน ถึงว่าทำไมถึงชื่อ Monkey Temple อันนี้เป็นบันไดน่าจะพาขึ้นไปข้างบนนะ
เขาขึ้นไปอาบน้ำ
ตูดลิง <laughs> หันมาบอกด้วยว่าถ่ายทำไม
ให้เอง
เหมือนเขาจะมีทั้งหมดสามชั้นนะ ชั้นสองเหมือนเขาจะเอาไว้อาบน้ำเลย คนเยอะมาก นี่เราไปชั้นสามก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยลงมาดูชั้นสอง
อ๋อ นี่ไม่มีอะไรแล้วกลับ หนุมาน Temple
เขาเป็นนักบวชที่นี่นะ
Pray to God. So people the prayer and people of the wishes of their life. Because life request in the God. So wish from the God from the life. Is a God Vishnu. Trimurti is very famous in India. Three is the master god.
ไม่บอก เธอทำสิ
Brahma, offer operator Vishnu and before. Haribol.
เชื่อว่าอะไร Namaste คนเยอะมาก
เหมือนเขาจะทิ้งใช่เหมือนเขาทิ้ง
นี่คือเขาทิ้งเลยปะ
ก็คือเมื่อกี้ที่เราขึ้นไปอ่ะเป็นวัดเอ่อหนุมาน อธิบายว่าวัดเนี้ยมีมาประมาณเจ็ดร้อยปีแล้ว ชั้นที่สองเนี่ยจะเป็นเหมือนเป็น holy water อะไรคนก็จะมาอาบน้ำกันเพื่อแบบล้างสิ่งที่แบบไม่ดี เนี่ยอย่างชั้นเนี้ยก็เหมือนกับเขาก็จะไหว้เทพกัน แล้วก็แต่งตัวทำผมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนว่าจะมีบางคนที่เขาจะทิ้ง ทิ้งเสื้อผ้าไว้เลยอะไรเงี้ยเอาเสื้อผ้าใหม่มาเปลี่ยน เมื่อกี้เขาให้เราทำเหมือนเป็นการไหว้เนาะ การไหว้ขอพร ก็คือเขาก็จะให้เราผูกสายสิญจน์ เหมือนอย่างผู้หญิงที่แบบมีแฟนแล้วหรือมีแบบสามีแล้วเงี้ยเขาจะให้ผูกที่ข้าง เพื่อแบบของผู้ชายเนี่ยเขาจะให้พี่อีกอะผูกที่ข้างขวา เพราะเขาบอกว่าเวลาแบบเหมือนเราแบบ จับมือกันอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นเป็นความมั่นคงเออของชีวิตเรื่องคู่ทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องแบบ
เออ
ชีวิต
เฮ้ย
ใช่
สวัสดีครับ เขาฮัลโหลข้างข้างหลังฮัลโหลไม่
ถ่ายรูปให้หน่อย
เออ
นะคะ ตอนแรกว่าจะขอเขาถ่ายรูปแหละแต่เห็นเขาแต่งตัวอยู่
อืม
ปรากฏว่าเขาเรียกเราเข้าไปถ่ายแทนก็ดูเป็นวัดที่แบบสวยอยู่แฝงตัวเองอยู่ในภูเขาเหรอ
อืม สวยแบบธรรมชาติเลยอ่ะ
ใช่สวยใช่ใช่ก็ถ้าเกิดใครมีเวลาก็ลองมาดู ก็ถือว่าเป็นวัดที่สวยอยู่ แต่วันนี้ที่เรามาคนเยอะมาก
คนเยอะมันเลยดูเหมือนแบบแอบสกปรก
วุ่นวายใช่ใช่ใช่
ขยะเกลื่อน แล้วก็
เหมือนมันมีทั้งลิงทั้ง
แมลงวันเยอะ
Monkey Temple ภาษา
กอดาจิอะไรสักอย่างวะ
กอดาจิอะไรสักอย่างประมาณนี้ เดี๋ยวไปขึ้นไว้ให้แล้วกัน
<laughs>
<laughs> โอเค ไปต่อไปกัน
ไป
ไปต่อไป
ตัวหนึ่งอยู่ขวางอยู่ข้างหน้าตัวเบลอเลย ตัวสีน้ำตาล อะไรอ่ะตะกี้ทำอะไรกันอ่ะ เฮ้ย จะกลับมาแล้ว นี่เมนูที่อินเดียเขาจะมีอย่างงี้นะ มีสีเขียว สีเขียวคือ vegetarian นะ ส่วนสีแดงคือแบบมีเนื้อ ก็คือ non veg นี่สั่ง grilled chicken ไปนะ และนี่คือสิ่งที่ได้ พามพาม ก็ไก่ย่างแหละ ก่อนหาสั่งถามด้วยนะว่าเหมือนในรูปเลยไหม ที่จอดรถคือดูเดือดมาก
จอดซ้อนสอง
จอดซ้อนแล้วคันอย่างนี้จะออกไงวะ ดูดิ ให้ดูที่จอดรถนะ แบบดูเดือดมาก และนี่คือลุงจอดตรงนี้เลย แต่ลุงจะออกยังไงไม่รู้
มหาราณีไง ต้องส่งถึงที่
ที่นี่ชื่อที่เลยนะ
อะไรนะคะ
ชื่อที่
ชื่อแอม
<laughs> ไม่ใช่
อัลเบิร์ตฮอล
อัลเบิร์ตฮอล
ใช่อัลเบิร์ตฮอล
ตะกี้เขาไม่ให้เอากล้องเข้าไปนะ
ใช่
ห้ามถ่าย แต่มีเขาให้ถ่ายภาพนิ่งไว้ เดี๋ยวไปขึ้นภาพนิ่งมาให้ดู
อัลเบิร์ตฮอลล์นะครับก็คือจะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เก่าแก่ที่สุดของรัฐนี้เลย ซึ่งด้านในอ่ะก็จะมีของต่างๆให้ดูพวกของโบราณของที่เขาทำด้วยมือ หรือของในยุคต่างๆนะ และก็ไม่ได้มีแค่ของอินเดียนะครับ จะมีของต่างชาติด้วย ซึ่งข้างในอ่ะ ค่อนข้างกว้างเลย แล้วก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกัน ใครที่ชอบศิลปะหรือชอบประวัติศาสตร์อ่ะเราว่าแวะไปก็ไม่เสียหายนะ ดูแล้วค่อนข้างว้าวอยู่เหมือนกัน สนุกอยู่ครับ
ก็คือข้างในก็จะเป็นเหมือน museum นี่แหละ ก็มีอะไรแปลกประหลาดดี ชอบความเวอร์วังของคนอินเดียสมัยก่อนเนาะ มันดู
detail ทั้งหมดเลยอะ
โอ้ detail อะไรไม่รู้ แม้กระทั่งแบบ หวีอะ หวีคือ detail แน่นมากนะงงเวลาทำเสร็จอันนึงผ่านไปเป็นปีแล้วมั้ง
<laughs> เดี๋ยวไป Patrika gate
ใช่ สุดท้ายแล้วของวันนี้ เราไปถ่ายรูป ขึ้นเลยดิ
เยอะ
เห็นคนถือกระทิงไหม
มาที่สุดท้ายของวันนี้
ปาติก้าเกต
มันคือ ชี้ให้ดู
คนเพียบเดี๋ยวขึ้นสิ่งที่คิดกับสิ่งที่เป็นให้
Patrika Gate นะครับหรือว่าประตูเมืองลำดับที่เก้าเนี่ยจะเป็นแลนด์มาร์คที่นิยมมาถ่ายรูปกันมากๆเลยในใจปุระ และที่ได้ชื่อเลขเก้าเนี่ยเพราะว่าความกว้างความยาวความสูงเนี่ยจะหารด้วยเก้าลงตัวทั้งหมดเลย ก็คืออ่ะยาว ยี่สิบเจ็ด ฟุต กว้าง แปดสิบเอ็ด ฟุต สูง หนึ่งร้อยแปด ฟุต ก็คือจะหารด้วยเก้าลงตัวหมดเลยนะครับ เขาก็เลยได้ชื่อว่าประตูหมายเลขเก้า
สรุปกูไม่ได้ถ่ายแล้ว
สวยนะ ในกล้องก็สวย
ใช่
เป็นวิดีโอ พาเดินดูพาชม หลบหลบนะเขาไล่เขาไล่เรา นี่กลับมาที่รถแล้วคุณลุงเราก็ยังนั่งรออยู่ <laughs> เห็นแล้วอยู่สิ นี่รถของเรา
อันนี้ยืนรอ ยืนรอขึ้นรถ มีคนถ่ายรูปอยู่หน้ารถ ขึ้นรถไม่ได้ ยืนรอจ้ะ ยืนรอนั่งถ่ายเสร็จจ้ะ
ก็หมดไปแล้วนะครับกับวันที่สามที่ใจปัวเนาะจริงๆเราจะเหลืออีกครึ่งวันก็คือวันที่สี่พรุ่งนี้แหละแล้วเราให้กลับกรุงเทพ ทีนี้ใครที่จะมาเที่ยวใจปัว หรือว่าอยากได้ contact ของคุณลุงคนขับรถคนนี้คุณลุงบอกว่าสามารถติดต่อกับทางโรงแรมได้เลยใครที่อยากได้ contact ก็สามารถคอมเมนต์ถามได้นะครับ และนี่ก็คือหน้าตาของคุณลุงของพวกเรา
Chicken Stroganoff ราดหน้าไหม <laughs> ช็อกช็อก อันนี้ก็ช็อกเหรอ
ก็เป็นการเที่ยวที่สนุกสนานแบบบันเทิงใจประมาณหนึ่งเนาะของที่ใจปัวค่ะ
อืม
ถ้าใครชอบก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะ หรือถ้าอยากให้เราแก้ไขอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ แล้วค่ะ และคลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายนะคะ ปิดจ็อบของการไปเที่ยวอินเดียแล้วนะคะ เรายังมีไปที่อื่นต่อยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ
เดี๋ยวคลิปหน้าจะไปประเทศไหนหรือจะเป็นซีรีส์อะไรฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
ได้เลยสำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ดีใจดีใจ